สื่อดังพูดถึงลิซ่าเหลือเชื่อว่าเธอเป็นคนแบบนี้แม้จะรวยหลายพันล้าน สื่อเผยรายงานถึงไอดอลสาวลิซ่าด้วยความชื่นชมหลังจากที่ลิซ่ายังคงเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างประเทศไทยด้วยสายการบินราคาประหยัด สื่อดังรายงานว่าลิซ่าเพิ่งใช้เวลาว่างในการเดินทางแบบเช้าเย็นกลับกับเพื่อนๆ เนื่องจากการเดินทางระยะสั้น เธอจึงแต่งตัวสบายๆ แต่ความนิยมทั่วโลกอันยิ่งใหญ่ของเธอทำให้เธอได้รับความสนใจอย่างมากจากคนในท้องถิ่น ลิซ่าใช้สายการบินราคาประหยัดเพื่อเดินทางกลับประเทศไทยแทนที่จะเลือกที่นั่งชั้นธุรกิจ เธอยืนเข้าแถวสำหรับกระบวนการเช็คอินตามปกติเหมือนคนอื่นๆ ก่อนขึ้นเครื่องบิน ลิซ่าและเพื่อนๆ ยังได้ลิ้มรสอาหารท้องถิ่นด้วย แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าไอดอลสาวมีรายได้หลายพันล้านและในระยะเวลาหลายปีในวงการบันเทิง แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนของลิซ่าก็สร้างความประทับใจให้แฟนๆ เป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันลิซ่าและสมาชิกแบล็คพิงค์ฉลองครบรอบ เจ็ด ปีของวงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่มีข่าวการต่อสัญญากับต้นสังกัดออกมาแต่อย่างใด ท่ามกลางกระแสข่าวรักโรแมนติกกับมหาเศรษฐีหนุ่มหลังจากที่พวกเขาถูกพบเห็นร่วมกันในปารีสเมื่อต้นปีนี้ แม้ข่าวลือเรื่องการเดทอย่างต่อเนื่อง วาย จี Entertainment Agency ของลิซ่าก็ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากลิซ่าและเฟรดิก อาร์โนลด์ถูกพบเห็นร่วมกันในสาธารณะหลายครั้ง หลายคนจึงถือว่าข่าวลือเรื่องการออกเดทเป็นความจริง